ลัคนาราศีมิถุนโชคลาภครึ่งปีหลังจะรวยเดือนไหนได้จากอะไรคลิปนี้มีคำตอบ สวัสดีครับทุกท่านทุกช่องทางออนไลน์นะครับอาจารย์เกรทเทวาจะมาเปิดดูให้ชาวมิถุนครับว่าโชคลาภครึ่งปีหลังนะช่วงไหนเดือนไหนที่เด่นเสี่ยงโชคได้ทำมาหากินแล้วขึ้นนะครับช่วงไหนที่ควรจะเซฟระมัดระวังได้จากอะไรมีบอกกันครบเลยนะครับ แล้วก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าดาวเจ้าเรือนโชคลาภของชาวมิถุนก็คือดาวอังคารครับดาวอังคารหมายถึงกล้าแข็งขยันทุ่มเทสุดตัวสุดกำลังนี่เห็นไหมถ้าทำตามนี้ได้นะประสบความสำเร็จมีโชคมีลาภเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยอย่างแน่นอนนะครับตรงนี้ อ่าและก็ต้องบอกเลยนะครับว่าดาวอังคารครับจะเด่นตั้งแต่สองมิถุนาถึงสิบสามกรกฎาคมนี้ครับก็คือช่วงเวลาที่ฟังอยู่นี่แหละครับ ดาวอังคารได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีในภพลาภะครับลาภะก็แปลว่าโชคลาภทรัพย์สินเงินทองความสุขความสำเร็จเห็นไหมช่วยเหลือเกื้อกูลอุปถัมภ์แสดงว่าช่วงนี้ขยันแล้วมีเกณฑ์จะร่ำรวยลุยทำได้เลยนะครับ ถ้ามองเป็นการเสี่ยงโชคก็ต้องเป็นเลขที่เกี่ยวกับตัวเราครับเลขอายุเลขวันเกิดเลขที่ชอบเลขท้ายเบอร์โทรศัพท์เลขท้ายบัตรประชาชนเป็นต้นนะครับนะเพราะนั้นก็จะมีเกณฑ์ได้โชคได้ลาภและยิ่งขยันเรียกว่าขยัน ผิดที่ผิดเวลายังไงก็ไม่รวยแต่ขยันถูกที่ถูกเวลายังไงก็รวยครับถึงได้บอกไงว่าหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองเห็นไหมช่วงนี้กอบโกยครับน้ำขึ้นให้รีบตักยิ่งขยันยิ่งรวยแต่ได้มากน้อยขึ้นอยู่กับพื้นดวงดาวอังคารตอนเกิดด้วยนะครับถ้าเป็นอริมรณะวินาศกาลกินีเป็นนิจเป็นป่านบางทีก็จะได้น้อยลงไปนะครับแต่ถ้าได้ตำแหน่งดีๆแบบนี้นะครับโอ้โหมีเกณฑ์ที่จะเฟื่องฟูอู้ฟู่ร่ำรวยได้เช่นเดียวกันนะครับ อ่าและที่สำคัญอาจารย์มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสนหกหมื่น คนครับใครมีสินค้าดีอยากเพิ่มยอดขายเพิ่มกำไรมาลงโฆษณาตรงนี้กับอาจารย์เกตเทวา add ไลน์ at sign เกตเทวาหกห้ามาได้เลยนะครับราคามิตรภาพครับแต่ยอดขายนี่ไม่บรรยะบรรยังอย่างแน่นอนนะครับตรงนี้ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ และดาวอังคารก็จะย้ายครับวันที่สิบสามกรกฎาคมถึงยี่สิบหกสิงหาคมครับทีนี้ดาวอังคารจะไปอยู่ในเรือนวินาศแล้วนะครับเรียกว่าลาภวินาศครับช่วงนี้เบาได้เบาลดได้ลดงดได้งดนะครับจะมีรายจ่ายงดลงทุนอย่างเงี้ยช่วงก่อนสิบสามกรกฎาคมนี้ลงทุนได้ตอนนี้อย่าพึ่งนะครับประหยัดไม่ฟุ่มเฟือยไว้ก่อนจะเป็นการดีที่สุด และระวังเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์ครับจะถามหาเราเยอะมากจะมาบ่อยมากในสองเดือนนี้นะครับเพราะนั้นต้องไม่เชื่อนะครับไม่อะไรง่ายๆนะเราก็จะผ่านได้แต่ถ้าเผลอไปเชื่อช่วงนี้โอ้โหมีเป็นล้านก็หมดเป็นล้านนะครับนี่บอกเรียกว่าฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนนะมีแต่มีปัญหาบอกทางแก้ก็ช่วงนี้จะมีปัญหาช่วงนี้จะไม่สะดวกเพราะนั้นก็จะได้รอดไงไม่ได้เชื่ออะไรง่ายๆในช่วงนี้เห็นไหมหรือถ้าได้ก็จะจากการแก้ปัญหามือสองบุกเบิกเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเนี่ยถึงจะได้ดีนะครับ เนี่ยชัดมากเพราะนั้นช่วงนี้นะ ให้ระวังไว้เลยเอออย่าไปทำอะไรเยอะอย่าไปทำอะไรเกินตัวถึงแม้ว่าดาวอังคารจะได้ตำแหน่งราชาโชคก็ตามนะก็แปลว่าหมดแล้วมันก็มาแหละแต่มาแล้วก็หมดเนี่ยเพราะมันเป็นวินาศนะครับหรืออิงกับผู้ชายไว้หน่อยก็ได้ผู้ชายจะมีส่วนช่วยเหลือเกื้อกูลอุปถัมภ์แบบลับๆแบบไม่เปิดเผยแบบไม่คาดคิดก็ได้เออหรือถ้าจะได้โชคลาภนะจะมาแบบไม่คาดคิดพระภพวินาศก็แปลว่าไม่คาดคิดเช่นหยิบหยิบไปแล้วถูกอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ถ้าเสี่ยงโชคยังไงก็เน้นซื้อกับผู้ชายไว้ก่อนถ้าคนใจมันรักก็ต้องอยากจะเล่นต่ออยากจะเสี่ยงโชคผู้ชายมีเกณฑ์ให้โชคครับเพราะได้ตำแหน่งราชาโชคนั่นเองนะแต่เชื่อเหอะได้ไม่เยอะครับได้ไม่คุ้มเสียนะครับอดทนอดใจไว้ก่อนเพราะว่าหลังวันที่ยี่สิบหกสิงหาคมครับจะเริ่มดีอย่างต่อเนื่องครับ นะถึงวันที่สิบเก้าตุลาคมครับปีนี้เลยนะครับมาแล้วครับดาวอังคารโชคลาภทับตัวเรียกว่าโชคหล่นทับรับเป็นล้านก็ได้ได้ตำแหน่งณละองค์เกณฑ์เกณฑ์แห่งความมั่นคงไงเห็นไหมช่วงนี้นะได้จากน้ำพักน้ำแรงวิริยะอุตสาหะตัวเราลงมือทำจะได้เยอะก็โชคลาภทับตัวไงก็แปลว่าทุกอย่างที่เกิดจากไอเดียเราความรู้เราสติปัญญาเราความสามารถเราการเจรจาของเราจะส่งผลดีนะครับสำเร็จเจริญรุ่งเรืองลงทุนได้อ่าเห็นไหมถ้ามองในแง่การทำมาหากินเนาะแต่ถ้าเป็นเลขที่เกี่ยวกับตัวเรานะครับก็มีเกณฑ์จะออก เนี่ยเลขอายุเลขวันเกิดเลขท้ายเบอร์โทรศัพท์อะไรอย่างนี้เป็นต้นเลขบัตรประชาชนเห็นไหมทำมากได้มากทำน้อยได้น้อยถ้าช่วงนี้นะดาวดีๆมาแล้วไม่ขยันเรื่อยๆเอื่อยๆชิวๆอดครับแต่ถ้าช่วงนี้ทุ่มเทสุดตัวสุดกำลังสุดแรงเกิดเพราะอังคารมันต้องเหนื่อยอ่ะถึงจะได้ดีอ่ะเห็นไหมก็ต้องทุ่มครับทุ่มเทเต็มที่อิทธิบาทสี่ฉันทะจิตตะวิริยะวิมังสาทำให้ครบทุกข้อดีแน่นอนร่ำรวยนะถึงแม้ว่าดาวพฤหัสบดีจะอยู่ในเรือนวินาศก็เรียกว่า ก็วินาศไปอ่ะแต่เราอ่ะขยันอ่ะเราทุ่มเทอ่ะเราก็จะได้ครับอันนี้พูดเลยนะครับตรงนี้เพราะนั้นนี่จังหวะดีมากๆเลยนะเพราะนั้นต้องรีบทำรีบลุยเลยนะ ย้ำอีกทีหนึ่งยี่สิบหกสิงหาคมถึงสิบเก้าตุลาคมครับ นะ แล้วก็หลังสิบเก้าตุลาคมไปแล้วถึงมกราปีหน้าเลยนะครับดาวอังคารโชคลาภไปอยู่ในเรือนกระดุมพระกระดุมพระแปลว่าเงินแปลว่าทรัพย์สินแปลว่ารายได้ก็เรียกว่าดีอย่างต่อเนื่องครับแต่จะไม่เหมือนก่อนสิบเก้าตุลาอันนั้นได้เป็นกอบเป็นกำแต่อันนี้จะได้ทีละนิดเพราะอะไรเพราะดาวอังคารได้ตำแหน่งเป็นนิดไงนิดก็มาแบบทีละน้อยทีละน้อยทีละนิดเนี่ยแต่ถ้าเอามารวมกันก็จะได้เยอะเช่นทำทีละสิบเอามารวมกันยี่สิบครั้งก็ได้สองร้อย ได้ทีละแสนรวมกันสิบครั้งก็ได้เป็นล้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับสิบล้านก็กลายเป็นร้อยล้านถ้าทำเยอะๆแปลว่าช่วงนี้ต้องขยันเยอะๆครับต้องเอาทีละเล็กทีน้อยคือได้ลูกค้ารายเล็กกันแหละแต่ขยันไงก็ทำหลายๆรายเดี๋ยวก็จะมาเยอะยิ่งถ้าใครทำออนไลน์อย่างเงี้ยนะครับเช่นปักตะกร้าโอ้โห ปัก หลายคลิปเลยก็ได้ทีละคลิปทีละนิดทีละนิดมารวมกันโอ้โหได้เป็นแสนเป็นล้านก็ได้เช่นเดียวกันนะเพราะนั้นถึงต้องบอกว่าต้องทำมากๆถึงจะได้เยอะนะครับ แล้วก็มีช่วงเวลาด้วยนะ สิบเก้าตุลาถึงแปดธันวาเนี่ยต้องรีบลุยรีบทำให้เต็มที่เลยเพราะหลังจากแปดธันวาคมไปแล้วครับถึงยี่สิบห้ากุมภาพันธ์นู่นเลยนะปีหน้าโอ้โหเรียกว่า จะทำอะไรทีมันจะได้ยากได้ช้ามีขั้นตอน process มากยิ่งขึ้น อ่าเพราะฉะนั้นถ้าจะได้นะครับต้องเป็นสินค้าเก่าๆลูกค้าเก่าๆลูกหนี้เก่าๆสิมีเกณฑ์จะได้นะครับหลังแปดธันวาไปแล้วหรือถ้าเป็นเสี่ยงโชคสิบเก้าตุลาถึงถึงแปดธันวานี้เลขใหม่ๆเลขที่เราชอบอะไรพวกนี้เลขท้ายธนบัตรออกได้หมดนะแต่ถ้าเป็นแปดธันวาไปแล้วก็ต้องตามเลขเก่าๆเนี่ยมันจะจะได้นะครับตรงนี้ หรือ ดาวอังคารเป็นนิจโชคลาภเป็นนิจคืออะไรแก้ปัญหาบุกเบิกทำอะไรไม่ค่อยตรงสายเนี่ยจะดีนะครับกู้เงินอย่างเงี้ยมีเกณฑ์จะผ่าน แต่จะได้จากการกู้นะคือต้องเป็นหนี้อ่ะต้องได้อย่างเสียอย่างไม่ใช่ว่ามีคนมาเปย์นะอันนี้ไม่ใช่นะเพราะอะไรเพราะเป็นนิดเนี่ยเลยต้องกู้ แล้วขอวงเงินได้วงเงินก้อนใหญ่ก็ได้ผ่านนะหรือออนไลน์ไปเลยอ่านี่พูดได้เลยนะดาวเป็นนิดเป็นปะเนี่ยพอเราทำผ่านออนไลน์กลายเป็นได้ดีครับออฟไลน์ได้ไม่ค่อยเยอะเพราะฉะนั้นก็ต้องออนไลน์เยอะๆแล้วดาวอังคารไปอยู่ในบ้านดาวจันทร์ คือต้อง service บริการครับต้องยอมเลยนะลูกค้าจะดุด่าว่ากล่าวอย่างไรหรือเราจะต้องทำตัวแบบมีใจ service mind อ่ะคือถ้าใคร service ได้เยอะนะคนนั้นก็จะรวยมากแต่ถ้าใคร service ได้น้อยไม่ค่อยเอาใจใครนะอันนี้ก็จะรวยน้อยครับชาวมิถุนอันนี้รู้ไว้เลยนะครับว่ามันจะเป็นไปตามนี้นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นแนวทางให้ทุกท่านแล้วนะถึงสิ้นปีเลยนะก็หวังว่าทุกท่านจะใช้เป็นแนวทางในการหาเงินโชคลาภอะไรตามนี้เนาะแล้วก็อย่าลืมครับ ฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆได้เลยนะครับถ้าเห็นว่าข้อมูลนี้มีประโยชน์นะยิ่งแชร์มากก็ยิ่งได้บุญมากนั่นเองนะครับและก็ต้องบอกนะครับที่อาจารย์ทายไปนะครับเป็นแค่ดาวจรนะครับก็คือในวงกลมสีแดงเท่านั้นนะครับแต่ถ้าอยากให้แม่นยำชัดเจนละเอียดละเอียดนะครับก็ต้องดูดาวในวงกลมสีน้ำเงินนั่นคือดาวตอนเกิดของเราครับอาจารย์เกศเทวาจะดูดาวตอนเกิดสิบดวงดาวจรอีกสิบดวงอีกสิบสองทักษานะครับและอีก แปด ช่องวันเกิดนะครับมูลละเดชศรีกาลกินีครับแล้วก็เลิกเกิดอีกครับมีทลิโทเลิกพัฒโนเลิกเทสาตีเลิกราชาเลิกเนี่ยอีกเก้าเลิกครับเอามาคูณรวมกันเนี่ยมีความเป็นไปได้ในชีวิตเรามากกว่า แปดหมื่นหกพันสี่ร้อย แบบนะครับหรือว่าเกือบแสนเลยก็ว่าได้แต่ค่าครูอาจารย์เกศเทวาถูกมากครับอยู่แค่หลักร้อยครับเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นอย่าช้าครับ add ไลน์ at sign เกศเทวาหกห้ามาได้เลยครับอาจารย์ full time แล้วนะครับบางคนได้ดูภายในครึ่งชั่วโมงหลังจองมาหรือช้าสุดก็ไม่เกินยี่สิบสี่ชั่วโมงครับเพราะนั้นจองมาได้เลยนะครับตรงนี้และอาจารย์มีเคสรีวิวสั้นๆสองเคสครับเคสแรกครับดูดวงอาจารย์เกศเทวาและประทับใจมากอาจารย์ทักมาก่อนเลยตามที่ชีวิตเราเป็นอยู่แบบแม่นมากแม่นเวอร์ครับแถมยังให้คำแนะนำดีๆอีกเยอะเลยซึ่งถ้าเป็นหมอดูคนอื่นจะรีบครับอาจารย์ไม่รีบอยู่แล้วครับเพราะอาจารย์ full time ครับเต็มที่เลยประทับใจแบบสุดๆเลยค่ะอ่านี่นะครับเคสแรกท่านที่สองครับ ได้เปลี่ยนตัวเลขตามที่อาจารย์บอกแฟนโอนเงินมาให้ก้อนใหญ่เลยครับก็คือนอกจากจะดูดวงแล้วนะครับอาจารย์ยังจะดูเลขมงคลสีมงคลรหัสลับรหัสรวยครับเพราะถ้าเป็นอาจารย์ท่านอื่นมีคิดแยกคิดเพิ่มเติมครับอาจารย์อยู่รวมในเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นครับเพราะฉะนั้นเนี่ยดูได้แค่หลักร้อยแต่หาเงินเป็นหลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านเนี่ยเรียกว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มมากๆอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นอย่าช้าครับแอดไลน์ at sign เกตเทวาหกห้าแล้วจองมาได้เลยนะครับตรงนี้ อ่าแล้วท่านใดนะครับที่มี product มีสินค้ามีผลิตภัณฑ์อยากให้ขายดีเฮงปังรวยมากขึ้นอาจารย์เกตเทวารับทำการตลาดสายมูหรือเรียกว่ามูเกตติ้งครับจะไปดูดวงนอกสถานที่ให้กับลูกค้าที่ซื้อสินค้าของท่านหรือออกอีเวนต์ก่อนก็ได้อย่างในรูปนี้อาจารย์ไปออกบูธงานอีเวนต์ Isuzu Mu X Day มาครับก็ไปบรรยายเรื่องดวงก่อนนะครับแล้วใครที่สั่งรถจองรถนะครับก็จะได้ดูดวงเจาะลึกอาจารย์เกตเทวาโอ้โหวันนั้นมีคนมาจองรถเยอะแยะมากมายนะครับเรียกว่ายอดขายถล่มทลายเลยอ่าเพราะนั้นท่านใดที่มีสินค้าผลิตภัณฑ์อยากเฮงปังร่ำรวยนะครับอาจารย์เกตเทวารับทำการตลาดสายมูหรือจะให้เขียนบทความเรื่องดวงและไปลงในเพจของท่านได้หมดหรือจะมาโฆษณาสินค้ากับอาจารย์เกตเทวาในช่องอาจารย์เกตเทวาได้หมดเลยครับแอดไลน์ at sign เกตเทวาหกห้ามาได้เลยนะครับ และช่วงนี้อาจารย์เปิดรับเจ้าภาพฝากดวงแผ่นทอง วี ไอ พี พิธีบูชาเทพพระศิวลีครับ อาจารย์จะนำรูปดวงของท่านไปใส่ในดวงมหายันโภคทรัพย์ในนี้เลยนะครับเพราะช่วงนี้ครับมีดาวอาทิตย์ครองตำแหน่งราชาโชค เทพพระศิวลีก็เป็นเทพแห่งโชคลาภตรงกันอย่างยิ่งครับนอกจากนั้นยังมีดาวพุธดาวอังคารได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีและดาวศุกร์ได้ตำแหน่งจุลจักรครับเรียกว่าช่วงนี้มีดาวดีๆหลายดวงนะครับถ้าใครทำบุญช่วงนี้ก็จะเห็นผลได้ไวหนุนดวงสำเร็จร่ำรวยได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับ และอาจารย์ก็จะฝากดวงนะครับไปขอพรพระบารมี พ่อพระศิวลีให้ประทานพรเป็นลูกรักได้ทรัพย์สมบัติบันดาลโชคถูกรางวัลที่หนึ่ง การงานก้าวหน้าหมดหนี้หมดสินขจัดปัดเป่าอุปสรรคค้าขายปังยอดขายสนั่นแก้ปีชงมีวาสนาเงินทองไหลมาเทมามีกินมีใช้ตลอดไปได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีร่ำรวยและมีอำนาจครับขั้นตอนการฝากดวงแผ่นทอง วี ไอ พี พระศิวลีง่ายมากครับแค่แอดไลน์ ไอ ดี แอทไซน์เกตเทวาหกห้าหรือถ้าใครมีอยู่แล้วก็ทักมาได้เลยครับว่าฝากดวงพระศิวลีครับแล้วก็บอกวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดมาให้ครบเลยนะครับอาจารย์จะไปผูกดวงใส่ในดวงมหายันโภคทรัพย์และไปทำบุญกับพ่อพระศิวลีครับและโอนบูชาแผ่นดวงแผ่นทองเนี่ย สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเพียงเท่านั้นครับ และใครที่มาร่วมบุญกับอาจารย์เกตเทวานะครับก็ขออนุโมทนาสาธุบุญประสบความสำเร็จสมหวังการเงินการงานความรักสุขภาพตลอดปีตลอดไปเลยนะครับแล้วพบกันใหม่ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ